ผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนๆใช้อยู่ที่บ้านนะครับหมดอายุแล้วหรือยังนะครับ เราจะมีส่วนนี้นะครับที่สามารถบอกได้ว่า เมื่อเราเปิดใช้แล้ว นี่นะครับเป็นลักษณะสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับถ้าเราเปิดใช้แล้วจะมีอายุอยู่ได้ 12 เดือนนะครับ ก็สังเกตจากผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นนะครับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆผลิตภัณฑ์ ที่ใช้เกี่ยวกับหน้านะครับก็ดูได้ว่าเมื่อไหร่จะหมดอายุนะครับอย่างนี้เป็น ยาสีฟันนะครับ เมื่อเปิดใช้แล้วนะครับจะมีอายุ อยู่ได้ 12 เดือนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นมาร์กหน้านะครับมาร์กหน้าคาร์บอนนะครับซื้อมาจากที่เยอรมันนะครับ เมื่อเปิดใช้แล้วนะครับสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับจะอยู่ได้ 9 เดือนนะครับก็จะหมดอายุนะครับ อันนี้เป็น เซรั่มนะครับกัญชา CBD นะครับของ Body Shop นะครับเมื่อเราเปิดใช้ครั้งแรกแล้วนะครับอายุจะอยู่ได้อีก1 ปีนะครับหรือ 12 เดือนนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นเจลล้างหน้าของฝรั่งเศสนะครับ เจลล้างหน้านะครับเมื่อเปิดใช้แล้วนะครับ ก็จะ อยู่ได้อีก 12 เดือนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นมาร์กหน้านะครับของ Swiss Perfection นะครับของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มาร์กหน้านะครับก็เปิดใช้แล้วก็จะอยู่ได้อีก 12 เดือนหรือ 1 ปีนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Amway นะครับ เมื่อเปิดใช้แล้วนะครับก็จะอยู่ได้ถึง 12 เดือนนั่นเองนะครับหรือปีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆลองสำรวจผลิตภัณฑ์ที่บ้านดูนะครับว่า เมื่อเปิดใช้แล้วจะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะครับก็ผมแนะนำนะครับก็คือว่าเปิดใช้แล้วก็คือรีบใช้ให้หมดนะครับใช้ ให้หมดนั่นเองนะครับเมื่อเปิดใช้แล้วก็อย่าลืมนะครับนำมาใช้ซ้ำใช้ซ้ำจนหมดจะได้ไม่หมดอายุนะครับแล้วผลิตภัณฑ์จะได้มีคุณภาพด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ